วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภา สองพันห้ร้อยหกสิบหก อายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็ทีโก ต่อน้ำยี่สิบลิตร ทุกวัน ช่วย ต่อน้ำยี่สิบลิตร ช่วยเร่งดอกเร่งผลครับช่วงนี้
วันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พืชสมุนไพร อายุหนึ่งเดือนค่ะ ฉีดด้วย ทีดีโก สองซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร บวกอะมิโน ทีดีอะมิโน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุกวันค่ะ นี่ค่ะ อายุหนึ่งเดือนค่ะ เราฉีดพ่นทุกวันนะคะ ด้วยปริมาณที่ส่วนผสมที่อ่อนๆค่ะ เพื่อป้องกันในส่วนของ เชื้อราค่ะ แล้วก็ แมลง ในต้นเล็กของเรานะคะ เพื่อเปิดตาใบสังเคราะห์แสงค่ะ แล้วก็แตกยอดอ่อนค่ะ เร่งการแตกยอดอ่อนนะคะ